ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำทำนายหนึ่งคำถามนะคะ จากการอ่านไพ่ยิปซีโดยรวมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอธิษฐานกับไพ่ยิปซีนะคะ สื่อจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนะคะ นับถือเนาะ สิ่งที่ท่านอยากจะแนะนำเราอยากจะให้คำแนะนำ guideline กับเรานะคะ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามา random เปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ไปโปรดชี้แนะนำทางในสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสาร อยากจะให้คำแนะนำรวมไปถึงตักเตือนให้กับเราได้เถิด สำหรับท่านใดที่ต้องการจะเปิดไพ่นะคะ ทักมาที่เพจนะคะ ยินดีที่จะให้บริการนะคะ ใบแรกที่เราได้นะคะ Quattro di Coppe La Torre Nove di Spade La Morte Regina di Denari จากสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อถึงเราในตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของการจัดสรร การไตร่ตรอง การคิดวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เรากำลังจะทำอยู่นะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าถ้าหากว่าเราต้องทำการใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งให้คิดทบทวนดีๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน หรือว่าอาจจะเป็นงานใหญ่ที่เราจะต้องทำนะคะ ให้คิดดีๆเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ไตร่ตรองหรือว่าหาข้อมูลให้มันแน่ชัดอาจจะเกิดความเสียหายกับเราได้นะคะ และบางทีนะคะ ตัวเนี้ยนอกจากจะเกิดความเสียหายแล้วมันอาจจะนำมาซึ่ง ความทุกข์ใจความกังวลนะคะ อาจจะรวมไปถึงในเรื่องของปัญหาสุขภาพให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ไพ่สื่อถึงเราก็คือการไตร่ตรองนะคะ การคิดดีๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุน หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะคะ ให้มีการเช็คตรวจสอบ ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของ สิ่งที่เรามีนะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับสื่อบอกเราว่าคุณมีอะไรตอนนี้ให้กลับไปเช็คดีๆ ก่อนที่จะลงทุน ก่อนที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ การที่เราไม่ไตร่ตรองไม่ทบทวนดีๆ มันจะนำมาซึ่งความเสียหายนะคะ ซึ่งบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันคิดว่าเอ้ยมันจะเกิดขึ้น เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเราไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วมันจะนำมาซึ่งความกังวล อาจจะรวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ทีเนี้ยไตร่ตรองตรวจเช็คในเนี้ยอาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน หรือว่าสิ่งที่เราลงทุนที่จะทำในเร็วๆนี้อาจจะรวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพที่จะต้องมีการตรวจเช็คนะคะ บางทีอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องไปตรวจเช็คสุขภาพนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยเนาะมันอาจจะนำมาซึ่งการเจ็บป่วยที่แบบค่อนข้างที่จะรุนแรงให้กับเรานะคะ และทีนี้ในสิ่งที่ไพ่สื่อก็คือถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นแบบเป็นสัญญาณที่ดีและคุณมีการตรวจเช็คพบจุดบกพร่อง คุณก็จะมีการซ่อมแซมป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้มันร้ายแรงนะคะ และมันจะทำมาซึ่งช่วยให้คุณเซฟในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนเนาะ ถ้าคุณมีการไตร่ตรอง ความเสียหายตรงนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ความกังวลผิดพลาดอะไรต่างๆ มันก็จะลดน้อยลง คุณก็จะรักษาสิ่งที่คุณมีอยู่นะตอนนี้ให้มันคงอยู่นะคะ เพื่อที่จะ เมื่อถึงเวลาที่คุณไตร่ตรองวางแผนดีๆแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำมันก็จะเกิดผลนะคะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ ไพ่สื่อกับเรานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนเราว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องไตร่ตรองทบทวน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน หรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังจะทำอยู่ รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพที่ต้องมีการตรวจเช็ค เพราะว่าหากคุณปล่อยปละละเลยนะคะ มันอาจจะนำมาซึ่งการเจ็บป่วยที่แบบค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะ เพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจเช็คสุขภาพนะคะสำหรับถ้ามองในเรื่องของสุขภาพนะคะ ทีเนี้ยนะคะ ถ้าหากมันมีการตรวจเช็คเจอนะคะ มันจะเป็นการดี เพราะว่าคุณมีการป้องกัน มีการ ป้องกันแก้ไขมันไม่ให้มันเกิดความรุนแรงนะคะ และที่สำคัญถ้าคุณไตร่ตรองดีๆเนาะ คุณจะสามารถรักษาสิ่งที่คุณมีอยู่ ไม่ให้มันสูญหายหรือว่าพังทลายหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็คือในสิ่งที่ไพ่สื่อกับเรานะคะ ก็คือการไตร่ตรองการตรวจเช็ค การรักษารวมไปถึงในเรื่องของการบำรุงอะไรต่างๆที่คุณมีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ให้กลับไปตรวจเช็คสิ่งต่างๆที่เราจะทำเราจะลงทุนในเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆนะคะ ทีนี้ถ้ามองถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ให้เรากลับไปคุยกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา คนรักครอบครัวนะคะ เพื่อที่แบบว่าเหมือนกับสื่อว่าให้กลับมาใส่ใจกันมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดความบาดหมางหรือว่าความแตกร้าวความ ขัดแย้งในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็คือในสิ่งที่ไพ่สื่อในสัปดาห์นี้นะคะ